ไทยแลนด์จะต้อง
มาค่ะ มาที่ตอนที่3นะคะ การสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะว่าจากการเรียนรู้ของนักเรียนเนี่ยว่านักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ในเนื้อหาสาระเหล่านั้นได้มากน้อยเพียงใดนะคะ แบบทดสอบ วัดผลสัมฤทธิ์เนี่ยเป็นแบบทดสอบที่ใช้วัดความรู้ความสามารถที่เกิดนะคะ แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ที่นิยมใช้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ประเภทคือ1นะคะ แบบทดสอบประเภทเลือกตอบก็คือได้แก่แบบถูกผิดนะคะ แบบจับคู่แล้วก็แบบเลือกตอบนะคะ แบบต่อมาแบบที่2นะคะคือเป็นแบบทดสอบประเภทเขียนตอบนะคะ ได้แก่เขียนตอบสั้นๆและเป็นความเรียงนะคะ ดัง นั้นเนี่ยผู้สอนเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสาระสำคัญของการสร้างและลักษณะต่างๆของ แบบทำแบบสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประเภทต่างๆนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการวัดและประเมินผลที่หลากหลายนะคะที่มีความถูกต้องและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองค่ะ